อ้าวสวัสดีครับมาเด็กๆสวัสดีแล้ว
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมารีวิวอีกแล้วมีของเล่นมาใหม่นะครับ
โค
นั่นคือรถ อะไรเอ่ยนี่นะครับ
รถตัก
นี่ดูข้างหลังนะฮะ รถแมคโครของคันโปรดของน้องอาชีนะครับ น้องอาชีมีก็หลายคันแล้วนะมีหลายไซส์แต่ว่าคันที่อยู่ในกล่องนี้มันใหญ่มากๆเลย เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกันนะครับว่าใหญ่ขนาดไหน เปิดดูเลยนะพร้อมกัน
เฮ้ย
โอ้โห ใหญ่มากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวป้าออกให้ลูกป้าออกให้นะ
ว้า
มันใหญ่ประมาณไหนแล้วก็ เด็กๆสามารถเล่นยังไงได้บ้างนะเรามาดูกันเลยนะครับโอ้ ชื่อ
ว้าย
อุ้ยมีหมวกให้ด้วยนี่ นะนี่น้องหยิบหมวกก่อนลูก หยิบหมวกไป อ่าเดี๋ยวหมวกหล่น โอเคตอนนี้เราเอารถตักนะครับออกมาจากกล่องแล้วนี่ครับ นี่นะครับประมาณนี้โอ้โหประมาณเกือบครึ่งตัวของน้องอาชีเลยนะครับ แล้วก็นี่เลยมีหมวก หมวกอะไรนะหมวกช่างให้ด้วยนะครับหมวกสำหรับวิศวกร นะครับรถตักคันนี้มีลักษณะที่ เหมือนของจริงอยู่นะเพราะว่ามัน นี่นะครับดูแขนของมัน เห็นไหมดูแขนของมันเนี่ย มีก้านจับนะครับมีคันโยก ให้มันตัก ได้จริงๆด้วยเนี่ยไหมฮะ นี่นะครับจ้วงแบบนี้นะแล้วก็ตักได้เองเอ้ยใช่เอ๋นี่เจ้าของเจ้าของ เจ้าของพร้อมยังชี้พร้อมยัง อ่าชี้ลองอ่าชี้ลองขึ้นมานั่งแล้ว ชี้ขึ้นมานั่งเลยลูกแล้ว อุ้ยระวังระวังระวังมันลื่น อ่ะ นี่ครับเอาไว้ให้นั่งแล้วก็นั่งบังคับตักดินตักทราย ได้เองเลยนะเนี่ยโอ้ ใส่หมวกด้วยไหมอ่าตอนนี้น้องอาชีใส่หมวกแล้วก็ ขึ้นมานั่งบนรถเรียบร้อยแล้วนะครับอาชีเดี๋ยวเก็บตรงนี้ก่อน นี่นะครับดูขนาด ตัวน้องอาชีเวลานั่งแล้วนะครับรถคันนี้ที่ก็ถือว่ายังยังใหญ่อยู่นะนั่งได้พอดีเลยอะเด็กประมาณสองขวบครึ่งถึงสามขวบ กำลังดีเลยนะแต่ขาเนี่ยเวลาจะไถเนี่ยอาจจะติดล้อตรงนี้หน่อยนะล้อมันใหญ่มากเหมือนบิ๊กฟุตเลยอะ ไหนชี้ลองยกคันโยกสิโอ้โห โอ้นี่เห็นไหมฮะโอ้โห หมุนซ้ายหมุนขวายังไงหมุนได้ปะ หมุนซ้ายหมุนหมุนหมุนตรงเนี้ยลูกเห็นไหมเห็นไหมว่ามันหมุนตรงนี้ได้ด้วยนะเหมือนของจริงเลยอะ ชี้ไม่หมุนให้ดูเนี่ยฮะนี่ฮะ อ้าวโอ้โห อันนี้จะให้ให้ตักอะไรดีอะไรดี นะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อนดูรอบๆก่อน นะฮะช่างน้อยช่างน้อย โอ้โห <laughs> บอกคิดหน้าบอกคิดหน้าเอาใหม่ใหม่เอออ่ะอ่ะอ่ะที่ลองตักดิลูกเล่นนิดอ่ะอือหือเป็นไงเป็นไงอาจจะยังไม่ชินนะเดี๋ยวต้องปรับตัวอีกเยอะเลยเพราะว่ามันมันก็จะ control เหมือนจริงนะเวลาจ้วงนะฮะเวลาจ้วงอ่าไอ้สามารถที่จะดัดแปลงได้นะเนี่ยให้มันใช้งานให้มันเล่นได้ง่ายขึ้นให้เหมือนจริงมากขึ้นนะครับแต่รอบๆเลยมันเป็นยังไงบ้างน้องๆชอบกันไหมน้องๆชอบกันไหมโอ้โห
จำ
นี่ครับ โอ้เดี๋ยวต้องหาโอกาสไปเล่นกับดินจริงๆหรือทรายนะครับตักทรายนี่น่าจะโอเคเลยล่ะน่าสนุกเลยนะครับอ่าอันนี้ถ้าหากว่าใครสนใจนะลองไปหาซื้อกันดูนะครับให้เด็กๆเล่นเนาะนะครับน้องอาชีชอบเลย
เดี๋ยวป๊า
อ่าโอเคสำหรับรีวิวครั้งนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับของเล่นคันนี้ใหญ่ที่สุดแล้วที่มีมานะอ่าน้องอาชีบ๊ายบายกล้องเลยบ๊ายบายสวัสดีเอ้าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม <laughs> อ่ะสวัสดีด้วยสวัสดีด้วยดีสวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้านะ
เออ เออ
บ๊ายบายด้วยบ๊ายบาย
เออ
<laughs>
เออ